สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีมะแมนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะคะว่าชาวมะแม การงานการเงินความรักโชคลาภของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ในเดือนกุมภาพันธ์ดาวพฤหัสเริ่มขยับแล้ว นะคะ อะไรที่คุณเคยหน่วงหน่วงอืดๆติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้แต่กระทั่งว่าการอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อยากจะเรียนรู้อยากอะไรอย่างนั้นอะนะคะ มันก็น่าจะเริ่มเป็นไป มันก็น่าจะเริ่มมีอะไรที่ว่าส่งสัญญาณดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์จะมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมด้วยไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ แล้วก็จะมีดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมห้ากุมภานะคะอ่าซึ่งส่งผลดีมากๆนะคะ ดาวพุธเสาร์เนี่ยเป็นคู่สผลการติดต่อการเจรจาการงานอะไรต่างๆนานาน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี หรือคุณอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีด้วยนะคะ ยี่สิบเจ็ด กุมภาดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่มีนอีกนะคะ ในช่วงของเดือนนี้คุณจะต้องมีอะไร ที่เกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องดี หรืออาจจะมีอะไรที่มันส่งสัญญาณดีๆมาสู่คุณได้ นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าเดือนกุมภาค่ะนะคะ ชาวมะแมจะเป็นยังไงบ้าง ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะ ชาวมะแมโชคมาค่ะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ใครว่างงานใครขาดขาดเงิน ใครเงินก่อนหน้านี้จ่ายออกรั่วไหล ช่วงนี้จะจะมีจังหวะช่องทางรายได้เข้ามา มาจากการติดต่อการเจรจาได้ ช่วงนี้ชาวมะแมจะมีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้นๆ หรือเดินทางใกล้ๆนะคะ หรือเดินทาง นะคะ ตรงนี้เป็นการเดินทางติดต่องานได้ เป็นการเดินทางร่วมกันกับใครก็ได้ หรือเป็นการเดินทางที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากจะไปดูที่ดูทางก็ได้นะคะ ได้หมดทั้งนั้น หรือช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจะไปกับอะไรกับยวดยานพาหนะหรือผู้หรือคนใกล้ตัวหรือบริวารได้เช่นกัน จะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปกับบริวารก็ได้ค่ะ นะคะ การติดต่องานทางไกลย่อมส่งผลดีกับชาวมะแม่ด้วยนะคะ ใครที่ทำธุรกิจหรือทำงานต่างถิ่นแดนไกล ใครที่ออกงานว่างงานมา โดนออกมาโดนเลิกจ้างมา หรือออกเอง เพราะความกดดันก็จะมีโอกาสช่องทางงานใหม่ๆเกิดขึ้นละนะคะ ช่วงนี้ชาวมะแมจะมีโอกาสในเรื่องของการทำบ้านการปรับปรุงบ้าน การซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านนะคะ หรือคุณอาจจะมีในเรื่องของอะไรค่าใช้จ่ายการเงินรั่วไหลไปกับอะไร ซ่อมนะซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมท่อประปาอะไรก็ว่ากันไปนะคะอ่า ส่วน นะคะส่วนบางท่านนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ระวังปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ระวังปัญหาบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นปัญหาอะไรที่รู้สึกว่าคุณอึดอัดก็ได้ หรือเป็นปัญหาที่คุณจะต้องไหว้ ระวังปัญหาอะไรบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับคุณแบบปรับโดยเฉพาะบางท่านที่ใครที่ทำงานอยู่ดีก็จะตัดสินใจออกงานก็มี นะคะอ่า การลงทุนอะไรก็แล้วแต่ จะตัดสินใจก็ต้องรอบคอบถ้าคุณคิดจะเอาเงินตัวเองลงทุนไปลงทุนทางไกลไปลงทุนเสี่ยงๆก็ควรระวังด้วยเท่านั้นเองค่ะนะคะแต่ส่วนบางท่านก็จะมีโชคแบบปุบปับเข้ามาโชคทางไกลได้ นะคะเกิดขึ้นส่วนในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวคู่ใดก็ตามที่อยากจะปรารถนา อยากจะมีในเรื่องของ การเดินทาง นะคะมีโอกาสคู่ไหนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจ นะคะ ก็จะมีโอกาสธุรกิจนำเข้าส่งออกเปิดร้านได้ นะคะธุรกิจทางไกลได้ โลจิสติกได้นะคะตรงนี้ แล้วก็ช่วงนี้จะไปกับอะไรเงินจะไปกับบุตรกับบริวารกับลูกกับหลานกับลูกน้องกับคนใกล้ตัว นะคะส่วนสำหรับ คนที่มีปัญหาความรักอะไรต่างๆนานาที่คุณ มีความอึดอัดคับข้องใจหรือเขามีอะไรปกปิดปิดบังกับคุณจะมองว่าระวังมีจุดเปลี่ยนด้วยนะคะระวังมีจุดเปลี่ยนเช่นกัน นะคะหรืออะไรที่ไม่รู้ก็จะรู้อะ หรือคุณอาจจะห่างเหินมาแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันมัวแต่ไปนึกถึงคิดถึงมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะคะเราก็ต้องดำเนินชีวิตก้าวต่อไปวันข้างหน้าเราอาจจะต้องตัดสินใจทิ้งทุกสิ่งหรือลืมลืมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบ้าง กลับมาฮีลใจได้ มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะส่วนสำหรับชาวโสดอาจจะมีโอกาสพบทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆคนมีตำหนิหรืออะไรก็ได้รักทางไกลได้แต่ให้ดูไปก่อน จะเชื่อว่าต้องเอ่ออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะต้องดูไปก่อนดูดูไปก่อนนะคะตรงนี้ หรืออารมณ์ประมาณว่าบางท่านนะคะอารมณ์ประมาณว่าบางท่าน ไม่อยากจะสนใจความรักเลยก็มีนะคะช่วงนี้เพราะว่าความรู้สึกนึกคิดของคุณเรามองว่ามันไปเน้นในเรื่องของงานมากกว่า นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของงานเงินโชคลาภความรักของคุณค่ะมาเจาะลึกรายละเอียดกันนะคะ ทำคลิปเนี่ยจริงๆแล้วจะทำแบบว่าปีละหนสองหนพอดีว่าซาวเสียงก็ยังมี เอฟ ซี ที่ยังติดตาม ก็พยายามจะทำแบบรวบรวบรัดมากๆเอาสั้นๆเอารีบพูดเร็วๆนะคะ เพราะบางท่านมีคอมเมนต์ว่า เอาสั้นๆห้านาทีสิบนาทีก็เลยอืมแต่ห้านาทีมันจะได้เหรอนะคะตรงนั้นอ่ะ ก็เดี๋ยวนี้ด้วยแหละนะคะโลกยุคเปลี่ยนแปลงไปแล้วบางท่านก็ชอบฟังสั้นๆอันนั้นขึ้นอยู่กับ เรียกว่าอะไรเอาที่ท่านสะดวกนะคะเอาที่ท่านสะดวกอะ เพราะบางท่านก็ชอบแบบนี้ บางท่านก็ชอบแบบสั้นๆจับใจความสองคำสองประโยค แต่สองคำสองประโยคมันก็จะไม่ได้ไม่ค่อยได้ใจความนักหรอก โอเคนะคะอ่าชาวมาแม่มีโอกาสการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำคุณอาจจะมีโชคมาจากการติดต่อสื่อสาร นะคะโชคมาจากการติดต่อสื่อสารได้ นะคะหรือคุณจะทำอะไรร่วมกันกับคนใกล้ตัวล่ะคุณมีบ้านคุณมีที่อยู่อาศัยคุณมีอสังหาคุณอยากจะบุกเบิกทำอะไรตรงนั้นคุณก็สามารถทำได้อีกเช่นกันบางท่านกำลังจะบุกเบิกในเรื่องของการจับงาน จับบ้านมือสองรีโนเวทบ้านนะคะมีที่ทางมีที่ดินเอามาปล่อยให้เช่าอย่างนั้นก็ได้หมายถึงการทำอะไรที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับเชิงพาณิชย์ตรงนั้นก็ได้ส่วนบางท่านกำลังจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการออกงานการย้ายงาน แต่คุณกำลังจะมีโชคงานทางเลือกใหม่ๆต่อให้เป็นงานที่คุณไม่เคยทำ ยิ่ง คุณต้องได้เริ่มต้นคุณจะได้ไปรู้สึกว่าคุณจะต้องมีความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆที่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีกำลังที่อยากจะทำอยากจะเรียนรู้หน้างานใหม่ๆนะคะตรงนั้นใครที่บุกเบิกงานมาหรือลงทุนงานมาแล้วลงทุนธุรกิจของตัวเองมาแล้ว ต้องหนักเอาเบาสู้ค่ะนะคะเดี๋ยวอะไรมันดีๆมันก็จะเกิดขึ้นเริ่มมองเห็นทิศทางว่าเออช่วงนี้คุณกำลังเริ่มมีลูกค้าละ นะคะเริ่มมีลูกค้าเข้ามาติดต่อละ นะคะ ใครที่ ใครที่มีปัญหาสายงานต้อง ระวังอยู่ดีนะ อยู่ดีบางท่านไม่ได้ถ้าออกงานเองก็ไม่เป็นไรแต่อยู่ดีถูกเลิกจ้างก็มีนะคะอยู่ดีต้องออกงานปุบปับฉับพลันน่ะก็มีค่ะ นะคะส่วนใครที่เตะฝุ่นมานานแล้วอะตอนนี้คุณกำลังจะมีข่าวดีแล้วล่ะในเรื่องของงาน โอเคมีเกณฑ์การออกงานมีเกณฑ์การโดน เอารัดเอาเปรียบหรือบางท่านถึงขั้นขนาดว่า ถึงขั้นขนาดว่าบางทีอ่ะเพื่อนร่วมงาน อยู่ดีไม่เป็นมิตรนะคะอยู่ดีไม่เป็นมิตร ใครที่ทำอะไรเดิมๆแล้วรู้สึกไม่ดี ค้าขายแบบเดิมๆแล้วรู้สึกไม่ดีเราก็มองว่าช่วงนี้ความคิดของคุณคุณจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะบางท่านก็ทำอะไรเราไม่ดีมาไม่ดีในที่นี้ไม่ใช่คุณทำงานไม่ดีแต่ธุรกิจของคุณไม่ดี นะคะ ซบเซาบางท่านก็มีการปรับเปลี่ยนค่ะ บางท่านทำมาแล้วขาดทุนก็มีนะคะ การเงินการทองช่วงนี้อาจจะดีขึ้น มีโอกาสการเงินมากขึ้นติดต่อเจรจามากขึ้นยกเว้นจากคนที่ต้องคนที่ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานคนที่ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานคุณก็ยังได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่สมมุติคุณเป็นเด็กคุณยังได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวช่วย นะคะส่วนใครที่ตั้งใจอยากจะทำงาน ไปเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติต่างประเทศมีโอกาสนะ นะคะหรือบางท่านตั้งใจจะไปไกลบ้านเลยก็มีนะคะ ส่วนบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายกับบุตรกับบริวารกับเครือญาติปัญหาการเงินเกิดขึ้น ส่วนบางเคสก็จะค่าใช้จ่ายด้วยตัวเอง ซื้อของใหม่เข้าบ้านของเก่าอยู่พังชำรุดเสียหายก็มี นะคะต้องซื้อของใหม่อะไรอย่างนั้นน่ะ ใครที่รอข่าวดีในเรื่องของการปรับโยกปรับย้ายหรือรอข่าวดีงานจะมีโอกาสได้ได้แล้ว มันก็เป็นผลพลอยได้ในเรื่องของการเงินที่ต่อไปนี้คุณก็เออหายใจหายคอขึ้นละเริ่มทำงานละเริ่มมีเงินละนะคะเดี๋ยวพอครบเดือนแล้วก็ได้เงินเดือนละนะคะตรงนี้ด้วย ค่าใช้จ่ายจะจะมองว่าค่าใช้จ่ายไปกับข้องกับญาติพี่น้องกับเครือญาติหรือกับบุตรบริวารนะเนี่ย แล้วก็ค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่เข้าบ้านบางท่าน เยอะไปถึงอะไรทำบ้านปรับปรุงบ้าน ปรับเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้ทั้งนั้น นะคะ ต่อเติมบ้านได้ มาดูในเรื่องของโชคค่ะ มาแม่ โอกาสอะไรใหม่ๆ อะไรเก่าๆที่มันไม่ใช่ทำมาแล้วขาดทุนหรือค้าขายอะไรแล้วขาดทุนก็ต้องตัดทิ้งเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อลุยเพื่อสร้างใหม่ งานอะไรที่ไม่ใช่ก็หมายถึงคุณก็มีเกณฑ์การออกงานแล้วเริ่มงานใหม่ คุณจะได้ใครเข้ามาส่งเสริมคุณให้คุณได้มีโอกาสงานใหม่ๆส่วนมาแม่บางท่านช่วงนี้จะมีการจัดการในเรื่องของเอกสารเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดก นะคะ จัดการอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับบ้านได้ หรือบางท่านก็มีโชคไปเลย ได้บ้านกับผู้ใหญ่ก็มี นะคะบางท่านก็มีโชคแบบนี้ ส่วนบางท่านเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องทำเรื่องละบ้านให้กับลูกละได้ทั้งนั้น นะคะตรงนี้ได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะค่าใช้จ่ายก็ไปกับบริวารโชคฟลุกโชคเสี่ยงมีไหม ชาวมาแม่ช่วงนี้มองว่าคุณกำลังจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินสายบุญมากกว่า นะคะการการทำบุญบางท่านทำบุญให้กับบรรพบุรุษอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะมีเกณฑ์การเดินทางสายบุญซะมากกว่า ช่วงนี้ระวังจริตอารมณ์ด้วยความเครียดความคิดมาก บางอย่างนะที่คุณทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย นะคะอ่ามันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าความเครียดความนอยบ้างความคิดมากบ้างอะไรอย่างนั้น นะคะหรือบางท่านนอยนอยในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็มี นะคะ สุขภาพร่างกายน่าจะเป็นจริตอารมณ์ หรือบางท่านกังวลมากๆเลยโอ้ยปีนี้เราสุขภาพจะเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยแต่บางท่านเป็นมาแล้วนะ ถ้าเท่าที่จำได้หรือจำไม่ผิดเคยทำนายชาวมะแมรู้สึกว่า ช่วงตุลาหรืออะไร ช่วงนั้นอะนะคะลองย้อนกลับไปดูได้ บางท่านก็กังวลมากๆเลยในเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายกลัวว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่ นะคะตรงนี้เขาเท่าที่เห็นนะ หรือกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นได้นะ นะคะตรงนี้อาจจะหมายถึงคุณกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นหรือใครเป็นอะไรมาแล้วก็หมายถึงเป็นช่วงของการที่คุณดูแลตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองให้มันดีขึ้น นะคะตรงนี้ <coughs> อ่าช่วงนี้ใครอยากจะขอพร ขอโชคขอลาภ อืมจะมองว่า ถ้าคุณอยากจะขอ ก็ขอในเรื่องของงานเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ เรื่องของความสมหวังได้นะ แต่ถ้าโชคฟลุกโชคเสี่ยงตะกี้ไม่ขึ้นมาให้เห็นเลยอะมาแม่ ถ้าจะเสี่ยงลองเสี่ยง อืม ไม่ขึ้นมาให้เห็น เลยไม่อยากจะพูด เสี่ยงกับคนใกล้ตัวดูก็ได้ หรืออาจจะมีโชคกับคนใกล้ตัว อ่ะโชคกับคนใกล้ตัวมาโชคการเดินทางมาต่อไปแล้ว นะคะช่วงพลิกร้ายกลายดีมาโชคโชคพลิกร้ายกลายดีก็อาจจะหมายถึงสุขภาพร่างกาย อ่าบางท่านจะมีในเรื่องของการได้รถคันใหม่เสี่ยงทรัพย์ซื้อรถใหม่ก็มีถ้าไม่ใช่เดินทางไกล นะคะ การเดินทางก็อย่าประมาทเลินเล่อแค่นั้นเองค่ะ โชคทางไกลโชคการลงทุนเสี่ยงๆมีโอกาสด้วย นะคะ หรือหมายถึงการได้เริ่มต้น ใครหวังงานก็ได้เริ่มต้นงานใหม่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนหรือคอยช่วยเหลือพยายามหาช่องทางพยายามหางานให้กับคุณนะคะของชาวมะแม ความรัก คู่รักครอบครัวค่ะ คู่รักครอบครัวจะมีโชค โชคตรงนี้พอพอเวลาพูดถึงโชค บางทีโชคของคุณคือโชคงานโชคช่องทางการติดต่อตกลงกับเจรจาหรือกับลูกค้าตกลงเจรจาในเรื่องของเงินเดือน ตกลงเจรจาในเรื่องของธุรกิจได้นะคะไม่ได้บอกว่าโอ้โหจะต้องมีโชคแบบว่า บางท่านน่ะมีโชคการลงทุนเสี่ยงๆอ่ะถ้าการลงทุนเสี่ยงๆได้หรือใครชอบเสี่ยงโชคก็ลองดูได้ นะคะถ้าใครลองชอบเสี่ยงโชคก็ลองเลขที่ คุณไปไหนมาไหนคุณไปพักที่อื่นอย่างเงี้ย สมมุติคุณไปพักโรงแรมอ่ะคุณไปดูเอาตัวเลขห้องของคุณที่คุณพักก็ได้หรือเลขที่เลขทะเบียนรถอะไรอย่างนั้นก็ได้ และก็บางท่านมีโชคในเรื่องของการบุกเบิกงานใหม่ๆงานใหม่เลยค่ะ นะคะ งานหรือแม้แต่กระทั่งว่าธุรกิจในบ้านอยากจะทำอะไรใหม่ๆล่ะพัฒนาอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ นะคะถ้าคุณมีธุรกิจในบ้านอย่างเงี้ย การตกลงการเจรจาอะไรใดๆอ่ะมันน่าจะมีข้อข้อดีนะ นะคะช่วงนี้ชาวมะแมคู่รักครอบครัวจะมีค่าใช้จ่ายกับบุตรกับบริวารค่ะ นะคะจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เกิดขึ้น อ่าถ้าจะระวังปัญหาอะไรก็ระวังปัญหาไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติเท่านั้นเอง นะคะปัญหากับเครือญาติ หรือช่วงนี้อยู่ดีได้พบปะเครือญาติเก่าๆอ่า จะขอพึ่งพาอาศัยเขาหรือเออเขาจะมาขอพึ่งพาอาศัยคุณหรือเปล่า คนที่มีปัญหาความรัก การตัดสินใจ กับปัญหาที่มันเหนื่อยหนัก บางท่านยืดเยื้อคาราคาซังมาแล้วแล้วใช้ความพยายามในความสัมพันธ์ความรักถ้าคุณพยายามต่อไม่เป็นไรค่ะก็ให้พยายามต่อไปค่ะคนเรารักกันนะคะแต่บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของผลประโยชน์ต่อกันหรือต้องมีเรื่องของการเสียเงินให้กับคู่ให้กับแฟนอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะตรงนั้นอ่ะส่วนใครที่มีปัญหาอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะพบพบปัญหาในเชิงลักษณะที่ว่าเอ๊ะพฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมมีการแบ่งใจมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกแซง นะคะยิ่งใครที่เหนื่อยกับปัญหาความรักไม่ว่าคุณรู้ว่าเขามีหรือไม่มีก็ตามช่วงนี้คุณอาจจะกลับมาคิดทบทวนว่าความรักมันไม่ค่อยดีเลยเว้นกันเว้นกันไหมเว้นระยะห่างกันไหม เสียเวลา บางท่านก็เสียเวลาบางท่านก็ทางใครทางมันก็มีค่ะโดยเฉพาะใครที่รักรักเลิกเลิกหรือมีปัญหาความรักอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะบางท่านก็มีปัญหาความรักก็คือแยกทางแยกย้าย มาดูชาวโสดนะคะ ใครยังอยากจะฟังคลิปนักษัตรคอมเมนต์นิดนึงได้ไหมอ่ะ กำลังคิดอยู่นะคะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ก็ยังโชคดีที่ว่ายังมี เอฟ ซี ที่ยังฟังในสิบสองนักษัตรอยู่นะ หรือคลิปมันไม่แสดงสาธารณะมันไม่เด้งก็ไม่ทราบ อึดอัดอ่ะมาดูกันค่ะชาวโสด ชาวโสดโอกาสความรักมาบางท่านได้คนเก่าๆคนรู้จักเก่าๆบางท่านกำลังจะตัดสินใจเดินทางไกลไปทำงานทางเลือกใหม่ๆที่ไกลๆการตัดสินใจเดินทางไกลไปทำงานเลือกเลือกใหม่ๆไกลๆก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักจากการเดินทางวันข้างหน้า นะคะ ส่วนบางท่านไม่เปิดใจ ปล่อยแล้วความรักเสียเวลากับความรักมานานมากแล้วต่อไปนี้มุ่งมั่นแต่ความเป้าหมายมีเป้าหมายมีความสำเร็จต้องการความสำเร็จให้กับตัวเอง เพราะบางท่านก่อนหน้านี้อึดอัดและก็อดทนกับความรักแล้วก็เสียเวลากับความรักจริงๆ ตอนนี้อารมณ์ประมาณว่าทุกเกิดธรรมะจัดสรรฉันปล่อยวางฉันปลงกับความรัก บางท่านปลงกับความรักจริงๆค่ะ นะคะ บางท่านที่เข้ามาก็รู้สึกว่าไม่ถูกใจไม่ชอบด้วยก็มี บางท่านรู้สึกว่าที่เข้ามาทำไมมันมีแต่เรื่องของบางทีอะ โลกสมัยนี้บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าฉันปลงอะ โอ้ จริงๆค่ะบางท่านจริงๆรู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยากจะปล่อยวางจริงๆนะคะคืออะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้องสบายใจก่อนต้องมีความสมหวังในบางประการก่อนแล้วเรื่องอนาคตคือเรื่องของวันข้างหน้านะคะของชาวมาแม่บางท่านคิดแบบนี้ด้วยนะ นะคะ เรื่องของความรักไม่ใช่เรื่องเรื่องอันดับแรกในชีวิตค่ะของชาวมะแมช่วงนี้เลยในเดือนนี้ นะคะเราจะมองว่าอย่างเช่นที่บอกแหละนะคะบางท่านก็เคยผิดหวังความรักมามากๆนะคะส่วนในบางเคสนะส่วนในบางเคสก็จะมองว่าคุณก็อาจจะได้ใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่พยายามเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกันกับคุณก็ได้ นะคะอ่าแต่ก็ยังรู้สึกได้ว่าชาวมะแมคุณอาจจะมีประสบการณ์อ่ะใดๆก็แล้วแต่คุณอาจจะมีประสบการณ์ นะคะการที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครมันก็ยังไม่ใช่จังหวะหรือเปล่าหรือทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามเวลาหรือเปล่านี่คือสิ่งสำคัญนะคะส่วนบางท่านก็จะได้คนเข้ามานะทักออนไลน์อะไรใดๆก็ได้นะคะแต่เราก็มองเราสรุปแล้วจะมองในมุมมองของชาวโสดเนี่ยจะเป็นในรูปแบบแบบว่า ปล่อยวาง นะจะมองในมุมมองว่าเออไว้เป็นเรื่องเรื่องของอนาคตอันใกล้ นะคะตอนนี้ ความตั้งใจของคุณคือความสำเร็จในอาชีพการงานการบุกเบิกการทำอะไรใหม่ๆนะคะซะมากกว่าโฟกัสสิ่งนี้มากกว่าชาวมาแม่โอกาสมาแล้วค่ะบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์ นะคะบางท่านน่ะมีงานไปเกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์แต่บางท่านช่วงนี้ก็จะมีโชคในเรื่องของบ้านได้นะคะบางท่านได้ไกลบ้านนะคะทำงานต่างถิ่นแดนไกลก็ยังได้นะคะของชาวมาแม่ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นที่คุณอยากจะได้อะไรหรือบางท่านหมายถึงอะไรคุณได้งานใหม่ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคง นะคะเรื่องของความรักบอกเลยค่ะเป็นเรื่องรอง อันดับแรกคุณต้องสมหวังในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ความมั่นคงตัวเองเรื่องของความรักถึงตามมานะคะส่วนบางท่านก็จะมีคนเข้ามาไม่ใช่ไม่มีค่ะบางท่านได้คนเก่าก็มีนะบางท่านได้ ได้เข้ามาในลักษณะส่งเสริมอุปถัมภ์ก็มีแต่บางท่านไพ่ออกมาใบเดิมเลยค่ะปรงกับความรัก ปรงกับความรัก หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าฮึ สมัยนี้ความรักจีรังไม่จีรังยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยเราโฟกัสในเรื่องของงานอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวมะแมในช่วงเดือนนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากนะคะที่ยังติดตามรับฟังรับชมนะ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยแล้ว เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ว่าเออยังอยากจะฟังคลิปต่อขอขอบคุณมากๆที่ยังมี เอฟ ซี ที่ยังติดตาม นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้าความสุขสมหวังต่างๆนานาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองใครว่างงานต้องได้งานใครออกงานก็ขอให้ได้งานใหม่ที่ดีมากกว่าเดิมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ